บทที่ 586 ทันทีที่พูดจบโดยไม่รอให้อ้ายหลินตอบหยางเฉินก็สั่งหมาชาวขับรถออกไปทันที จนกระทั่งรถไปไกลแล้วอ้ายหลินถึงได้สติกลับมาในดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความซาบซึ้งมองไปตามทางที่รถวิ่งไปพลางพูดเบาๆว่าขอบคุณนะพี่เฉิน ระหว่างทางหมาชาวอดไม่ได้ที่จะถามพี่เฉินคุณปู่อ้ายและหลินออกจากตระกูลอ้ายกันแล้วทำไมพี่ถึงยังช่วยตระกูลอ้ายอีกล่ะ หยางเฉินมองไปด้านนอกกระจกรถเพลินๆและหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจึงพูดว่านายเห็นแค่ผิวเผินไม่ว่าอ้ายหลินจะแสดงออกว่าเกลียดตระกูลอ้ายมากแค่ไหน แต่ไม่ว่าจะยังไงตระกูลอ้ายก็คือตระกูลที่ให้กำเนิดเธอและเลี้ยงดูเธอมา ตอนนี้สถานะที่ตระกูลอ้ายเป็นอยู่ก็เพราะคุณปู่อ้ายแม้ว่าเขาจะออกมาแล้ว แต่ในใจลึกๆคงไม่อยากให้ตระกูลอ้ายตกต่ำหรอก คุณปู่อ้ายและคุณหลินอาจจะผิดหวังกับอ้ายหมิงซี่แต่พวกเขาจะไม่เกลียดอ้ายหมิงซี่และจะไม่เกลียดตระกูลอ้ายแค่ผิดหวังในตระกูลนี้เท่านั้น หลังจากฟังที่หยางเฉินพูดมาเช้าก็ตระหนักได้ทันทีมิน่าละตลอดช่วงบ่ายคุณปู่อ้ายและพี่อ้ายดูเหม่อลอยตลอดเป็นห่วงตระกูลอ้ายนี่เอง หยางเฉินพยักหน้าฉันจะไม่ให้ความช่วยเหลือตระกูลอ้ายมากนักอย่างน้อยก็จะให้ตระกูลรักษาสถานะปัจจุบันไว้ได้ก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณนะพี่เฉินหมาชาวพูดขอบคุณทันที หยางเฉินยิ้มไม่พูดอะไรอีกหลับตาและพักผ่อน ในเวลาเดียวกันตระกูลอ้ายภายในคฤหาสน์ อ้ายหมิงซี่อยู่ในห้องหนังสือเพียงลำพังไม่ได้เปิดไฟในความมืดสามารถมองเห็นประกายไฟได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งห้องหนังสือเต็มไปด้วยกลิ่นฉุนและควันขโมงแน่นอนเขาไม่ได้สูบบ้องแต่สูบบุหรี่ ตั้งแต่เขากลับมาจากลานบ้านเล็กของอ้ายชวนก็ขังตัวเองในห้องหนังสือ จุดบุหรี่มวนต่อมวนสีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ในเวลานี้เขาคิดถึงสิ่งต่างๆมากมายในหัวคิดถึงตอนเด็กๆที่อ้ายชวนเข้มงวดกับเขาและการสอนเขา และนึกถึงความสนิทใกล้ชิดของอ้ายหลินที่มีต่อเขาตอนยังเด็ก พูดได้เลยว่าสองคนนี้เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ตอนนี้ตัวเขาเองต่างหากที่ผลักคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดสองคนให้ออกห่างราวกับว่าตอนนี้ในคฤหาสน์หลังใหญ่นี้มีแต่เขาคนเดียวเท่านั้น ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิด ไอ้หมิงซี่ถึงตื่นจากภวังค์พอรับสายเขาก็ได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้นทันทีพรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้า คุณมาบ้านตระกูลเย่ตรงเวลาด้วยผู้นำเย่ตัดสินใจจะเซ็นข้อตกลงความร่วมมือระยะยาวกับตระกูลอ้ายของคุณ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้สีหน้าของอ้ายหมิงซี่ก็นิ่งไปจนกระทั่งอีกฝ่ายวางสายเขาจึงเหมือนตื่นขึ้นมาจากฝัน เสี่ยวหลินพ่อรู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดแล้วจริงๆพ่อรู้สึกผิดกับลูกนะ อารมณ์ของอ้ายหมิงซี่พังทลายลดลงอย่างสมบูรณ์และเริ่มร้องไห้ออกมา เขารู้ดีว่าทำไมตระกูลเย่ถึงเซ็นข้อตกลงความร่วมมือระยะยาวกับตระกูลอ้ายเห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะอ้ายหลิน วันนี้หลังจากกลับมาจากลานบ้านเล็กของอ้ายชวน เขาสงบจิตใจคิดหลายอย่างและรู้ความผิดของตัวเองแล้วแค่เขาไม่อยากยอมรับมัน จนถึงเมื่อกี้ที่คนของตระกูลเย่โทรมา เขาถึงตื่นขึ้นอีกครั้ง พ่อครับ เสี่ยวหลิน ฉันรู้สึกผิดแล้วจริงๆ ครั้งนี้ฉันจะไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังอีก หลังจากร้องไห้เป็นเวลานานอารมณ์ของอ้ายหมิงซี่ก็สงบลงเขาเช็ดน้ำตาออกและพูดอย่างหนักแน่น จากนั้นเขากดโทรและสั่งว่าเตรียมรถไว้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาเบนลี่สีดำจอดอยู่ที่ลานบ้านเล็กของอ้ายชวน ในห้องอ้ายหลินกำลังดูทีวีกับอ้ายชวน สองคนปู่และหลานแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนักแสดงในทีวีเป็นครั้งคราว เหมือนกับครอบครัวทั่วไป ทันใดนั้นเองก็มีคนมาเคาะประตูห้อง ดึกขนาดนี้แล้วใครกันนะ อ้ายหลินถูกขัดการดูทีวีสีหน้าไม่พอใจแต่ก็เดินไปเปิดประตู เมื่อเปิดประตูออกก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย คุณมาได้ไง เมื่อเห็นอ้ายหมิงซี่อ้ายหลินก็ถามเสียงนิ่งๆ เธอไม่รู้ว่าเธอตาลายไปหรือเปล่า ดูเหมือนจะรู้สึกว่าอ้ายหมิงซี่เปลี่ยนไปเล็กน้อย และดวงตาของอ้ายหมิงซี่ก็แดงและบวมเล็กน้อย ราวกับว่าร้องไห้มาแล้ว เสี่ยวหลินพ่อมาเพื่อขอโทษพวกเธอ อ้ายหมิงซี่จ้องที่ลูกสาวของเขาอย่างตาแดง และพูดอย่างจริงใจ อ้ายหลินขมวดคิ้ว ไม่ต้องแสดงแล้ว ไปเถอะ เสี่ยวหลินสิ่งที่พ่อพูดเป็นความจริงคราวนี้พ่อรู้สึกผิดแล้วจริงๆ ก่อนหน้านี้พ่อละเลยลูกไปแต่พ่อสาบานว่าจะไม่มีอีกแล้ว ขอโทษนะพ่อรู้สึกผิดแล้ว อ้ายหมิงซี่ตื้นตันใจและพูดด้วยความรู้สึกจริง อ้ายหลินรู้สึกเหมือนเพ้อฝันแต่เมื่อดูจากท่าทางของอ้ายหมิงซี่ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องโกหก ในขณะที่อ้ายหลินตกตะลึงอ้ายหมิงซี่ก็เข้ามาในห้องแล้ว ตุบ ในตอนที่อ้ายหลินประหลาดใจอ้ายหมิงซี่ก็คุกเข่าลงอารมณ์แตกสลายอย่างสมบูรณ์และสะอื้นลูกอกตัญญูอ้ายหมิงซี่มารับโทษกับพ่อ พ่อครับลูกรู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดแล้วจริงๆโปรดยกโทษให้ผมด้วย เดิมทีอ้ายหมิงซี่อยากจะควบคุมอารมณ์ของเขาแต่เมื่อเขาเห็นผมสีขาวที่แก่ลงของอ้ายชวนเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไปและเริ่มร้องไห้ อ้ายหลินกุมปากแน่นเพื่อไม่ให้ตัวเองร้องออกเสียงแต่ยังคงไม่สามารถควบคุมน้ำตาได้มันได้ไหลไปทั่วใบหน้า ส่วนใบหน้าที่แก่ชราของอ้ายชวนก็ดูเหมาะกับจะขยับเล็กน้อยและดวงตาก็แดงก่ำโดยพลันเขาพูดว่าเมื่อรู้ผิดแล้วแก้ไขนับว่าเยี่ยมนัก ผิดครั้งแรกเป็นครูผิดครั้งสองมีครูสองคนหากผิดซ้ำซากเป็นควายแน่ๆ นี่สิลูกชายของฉันอ้ายชวนพ่อยกโทษให้แกก็แล้วกันพ่อ อ้ายชวนให้อภัยเขาอย่างง่ายดายอ้ายชวนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน แต่เมื่อกี้ที่ได้เห็นแววตาที่ลูกชายแสดงถึงความอกตัญญูต่อตัวเองเขาก็ใจอ่อน ในเวลานี้อ้ายหมิงซี่คุกเข่าลงที่เท้าอ้ายชวนจับขาของอ้ายชวนร้องไห้เหมือนเด็ก อ้ายชวนก็อดหลั่งน้ำตาไม่ได้อ้ายหมิงซี่เป็นลูกชายของเขาแล้วเขาจะเกลียดจริงๆได้อย่างไร เมื่อเห็นอ้ายหมิงซี่ยอมรับความผิดพลาดเขาก็พอใจแล้ว แม้ว่าอ้ายหลินจะไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆอ้ายหมิงซี่ถึงมายอมรับผิดกระทันหัน แต่เธอก็เดาได้คร่าวๆว่าเหตุการณ์นี้ต้องเกี่ยวข้องกับหยางเฉินแน่นอน เพราะหยางเฉินบอกว่าเขาจะไม่ให้ตระกูลอ้ายอ่อนแอต่อไป พี่เฉินขอบคุณนะ ดวงตาของอ้ายหลินเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งหยางเฉินได้กลับไปที่คฤหาสน์ที่หมาชาวซื้อให้เขาในเยนตู แต่ว่าตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วแต่ฉินซียังไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ก็โทรไม่ติดหยางเฉินก็รู้สึกกังวลทันที เพราะที่นี่คือเยนตูและเขาก็ขัดใจไปหลายคนด้วย ครั้งนี้ที่มาเยนตูเพราะหยางเฉินกับฉินซีมาด้วยกันดังนั้นเฉียนเปียวที่มักจะแอบปกป้องฉินซีก็ไม่ได้พามาด้วย ในขณะที่หยางเฉินเริ่มใช้เส้นสาย และตามหาภรรยาฉินซีก็กำลังออกจากโรงแรมเยนตู และกล่าวคำอำลากับชายหญิงหลายคนที่แต่งตัวสดใส คืนนี้ที่โรงแรมเยนตูได้มีงานจัดนิทรรศการฉินซีจึงมาเข้าร่วมเป็นพิเศษเพื่อเปิดตลาดของซานเหอกรุ๊ปในเยนตู เรียกได้ว่าคืนนี้ได้อะไรมาเยอะเลยเธอได้พบกับผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงมากมาย ในขณะนี้เองโรลส์รอยซ์สีดำคันใหม่ค่อยๆขับมาหยุดอยู่ข้างๆฉินซี บทที่ 587 สวัสดีครับคุณฉินเจ้านายของเราขอเชิญครับ ผู้ชายในชุดสูทเดินลงจากที่นั่งข้างคนขับตรงมาที่ข้างกายฉินซีทำท่าทางเชิญชวนเธอขึ้นรถไป ฉินซีขมวดคิ้วนิดหนึ่งมองไปยังด้านในรถแต่ก็มองไม่เห็นอะไรเพราะมันมืด ดึกขนาดนี้เธอย่อมจะไม่ขึ้นรถของคนอื่นไปง่ายๆ โดยเฉพาะยังเป็นรถหรูซึ่งราคาเป็น10 ล้านคันนี้อีกด้วย ขอโทษค่ะฉันต้องกลับบ้านแล้ว ฉินซีตอบไปอย่างเรียบๆจากนั้นก็เดินหลบผู้ชายคนนี้ออกไป ชั่วขณะนั้นชายวัยกลางคนร้อนใจแล้ว รีบเข้ามาขวางทางของฉินซีเอาไว้แล้ว คุณฉินคุณไม่ต้องกลัวเจ้านายของเราไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ ฉินซีขมวดคิ้วบนหน้าปรากฏความไม่พอใจระดับหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด ฉันไม่สนใจเจ้านายของพวกคุณ ภายนอกเธอดูเคืองมากแต่ภายในใจก็สับสนงุนงงเอามากๆ วันนี้เพิ่งมาถึงเมืองเยนตูเธอไปเยี่ยมเยือนหลายกิจการมามากแล้ว และแบตมือถือก็หมด ใครจะรู้ว่าเจ้านายในรถหรูคันนั้นเป็นใครกัน ตอนนี้ต่อให้อยากโทรศัพท์หาหยางเฉินก็ไม่มีทาง คุณฉิน ตอนที่ผู้ชายใส่สูทอธิบายภาพชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่งก็เดินออกมาจากในรถแล้ว พลางเรียกฉินซีหนึ่งครั้ง เมื่อฉินซีมองเห็นใบหน้าของชายคนนั้น สีหน้าก็พลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะเธอรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นผู้นำของตระกูลอี้เหวิน อี้เหวินเกาหยางและก็เป็นบิดาของหยางเฉิน เมื่อฉินซีรู้สึกตกใจอี้เหวินเกาหยางก็มองมาทางฉินซีด้วยท่าทางอ่อนโยน ฉันอยากคุยกับเธอหน่อยพอสะดวกหรือเปล่า อี้เหวินเกาหยางเอ่ยปากในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรักและเมตตา ฉินซีเองก็ประหม่าขึ้นมาอยู่บ้าง โดยเฉพาะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเจอพ่อสามี เพียงแค่เธอรู้ดีว่าหยางเฉินมีความเกลียดต่อตระกูลอี้เหวินและไม่อยากข้องเกี่ยวใดๆกับตระกูลนี้ ขณะที่ฉินซีลังเลไม่แน่ใจอี้เหวินเกาหยางก็หัวเราะพลางพูดว่าเธอไม่ต้องประหม่าฉันแค่อยากคุยทั่วไปกับเธอนิดหน่อย งั้นก็ได้ค่ะ ฉินซีไม่ลังเลอีกต่อไปเธอสัมผัสได้ว่าสายตาที่ตื่นตกใจของผู้คนมากมายมองเข้ามาแล้ว จึงรีบตามอี้เหวินเกาหยางขึ้นรถไป คุณฉินจะไปที่ไหนครับ ฉันจะได้ถือโอกาสไปส่งเธอด้วย อี้เหวินเกาหยางยิ้มถาม ชุมชนหลงจิ่งค่ะ ฉินซีบอกทางไปคฤหาสน์ รถค่อยๆแล่นออกไปจากโรงแรมเยนตูไปยังเขตคฤหาสน์ชุมชนหลงจิ่ง ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง อี้เหวินเกาหยางไม่ได้รีบร้อนพูดถึงเรื่องของหยางเฉิน แต่ว่าสอบถามฉินซีสัพเพเหระ เรียกคุณฉินดูห่างเหินกันเกินไป ฉันเรียกเธอว่าเสี่ยวซีได้ไหม ฉินซีมองการวิงวอนในสายตาของอี้เหวินเกาหยาง จึงพยักหน้า ได้ค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนี้บนใบหน้าอี้เหวินเกาหยางเห็นได้ชัดว่าตื่นเต้นทันที เพียงแต่ถูกปิดซ่อนเอาไว้อย่างรวดเร็ว ฉันได้ยินว่าที่เธอมาเมืองเยนตูครั้งนี้อยากจะเปิดตลาดของซานเหอกรุ๊ปที่เมืองเยนตูใช่ไหม อี้เหวินเกาหยางถามอีก ฉินซีพยักหน้า ซานเหอกรุ๊ปเป็นกิจการที่หนูสร้างมาเองกับมือ หนูอยากให้ซานเหอกรุ๊ปกลายเป็นกิจการชั้นนำของโลกค่ะ ไม่เลวมีปณิธานแน่วแน่ อี้เหวินเกาหยางพยักหน้าพูดจาชมเชย กล่าวจบจากนั้นก็พูดอีกทีว่า ถ้าเธอไม่ถือสาฉันสามารถนำโครงการบางส่วนของตระกูลอี้เหวินส่งให้ซานเหอกรุ๊ปทำได้บางทีอาจทำให้เธอยืนหยัดที่เมืองเยนตูได้เร็วขึ้น แน่นอนว่าฉินซีอยากจะรีบทำให้ซานเหอกรุ๊ปยืนหยัดที่นี่ได้ไวๆแต่เธอก็รู้ดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างหยางเฉินและอี้เหวินเกาหยาง เธอยิ้มเยาะส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ขอบคุณค่ะคุณลุงอี้เหวินหนูเพียงอยากพึ่งพาความสามารถของตัวเอง มาพัฒนาซานเหอกรุ๊ปค่ะ อี้เหวินเกาหยางหัวเราะแล้วพูดว่า เครือข่ายคือส่วนหนึ่งของความสามารถ โดยเฉพาะเป็นด้านธุรกิจถ้าไม่มีเครือข่ายทำอะไรก็มีแต่อุปสรรค ฉินซีไม่สะดวกปฏิเสธไปตรงๆยิ้มพูดแบบขอไปที ในอนาคตถ้ามีความต้องการอะไรหนูจะขออนุญาตสอบถามนะคะ รถแล่นมาตลอดทางทั้งสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรกันอีก ฉินซีนั่งอย่างสงบเสงี่ยมมาตลอด ในใจก็กังวลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายตรงหน้า เป็นถึงผู้นำของตระกูลอี้เหวิน หนึ่งในแปดตระกูลแห่งเยนตู นอกจากสถานะนี้แล้วยังเป็นพ่อสามีอีกด้วย ไม่ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ของหยางเฉินและตระกูลอี้เหวินจะเป็นอย่างไร แต่ว่าความจริงที่หยางเฉินคือสายเลือดตระกูลอี้เหวิน ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง ดีที่อี้เหวินเกาหยางไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ เพียงแค่คุยเรื่องทั่วไปกับเธอแบบง่ายๆ ไม่นานก็ถึงหน้าประตูเขตคฤหาสน์ชุมชนหลงจิ่ง อี้เหวินเกาหยางถามว่า พวกเธอพักอยู่คฤหาสน์หลังไหนเราจะไปส่ง ฉินซีรีบส่ายหน้าทันที หนูลงรถตรงนี้ก็พอแล้วค่ะขอบคุณคุณลุงอี้เหวินนะคะ เธอขึ้นรถของอี้เหวินเกาหยางเป็นเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าให้หยางเฉินเห็นเข้าใครก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อี้เหวินเกาหยางเหมือนมองความคิดของฉินซีออก หัวเราะนิดหน่อย ไม่เป็นไรเธอสามารถบอกหยางเฉินได้เรื่องที่พวกเราเจอกัน ฉินซีกระอักกระอ่วนอยู่บ้างเวลานี้ประตูรถถูกคนเปิดออกจากข้างนอก ฉินซีเดินลงจากรถไป คุณลุงคะงั้นหนูไปก่อนนะคะ ฉินซีบอกลาแล้วเตรียมตัวกลับไป นี่คือเบอร์โทรของฉันถ้ามีตรงไหนที่ต้องการให้ฉันช่วยเหลือ ติดต่อฉันได้ทันทีนะ อี้เหวินเกาหยางยิ้มหยิบนามบัตรที่มีเพียงหมายเลขโทรศัพท์ใบหนึ่งออกมา ยื่นให้ฉินซี ฉินซีกำลังจะรับไว้ในเวลานี้เองภาพคนคนหนึ่งก็เข้ามาฉับพลันถือโอกาสหยิบนามบัตรที่อี้เหวินเกาหยางยื่นเข้ามาเอาไว้ในมือแล้ว จากนั้นบีบเป็นก้อนโดยตรงงอนิ้วแล้วดีดเข้าไปในถังขยะด้านข้าง ภรรยาของผมไม่ว่าตอนไหนก็ตามไม่ต้องการความช่วยเหลือของคุณทั้งนั้น เสียงที่เย็นชาเสียงหนึ่งดังขึ้น ผู้มาเยือนก็คือหยางเฉินมองอี้เหวินเกาหยางแบบเยือกเย็นแวบหนึ่ง จากนั้นดึงมือของฉินซีไว้เดินไปยังด้านใน หยางเฉินเดิมทีช่วงบ่ายวันนี้คิดจะไปที่ตระกูลอี้เหวินด้วยตนเองสักเที่ยวหนึ่ง เพียงแต่เพราะเรื่องของตระกูลอ้ายทำเสียเวลาแล้ว ดังนั้นจึงไม่ได้ไป นึกไม่ถึงอี้เหวินเกาหยางจะมาด้วยตนเองเลย เพียงแต่ฉินซียังอยู่ข้างกายเขาไม่อยากให้ฉินซีมองเห็นการสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่างเขาและบิดา หยางเฉินนายไม่อยากเจอฉันขนาดนี้เลยเหรอ อี้เหวินเกาหยางถามไปยังภาพด้านหลังของหยางเฉินขึ้นทันที ในน้ำเสียงมีการอ้อนวอนระดับหนึ่ง เวลานี้ฉินซีก็ตื่นเต้นอย่างมากเช่นกัน เดิมทีเธอไม่คิดจะบอกหยางเฉินว่าเป็นอี้เหวินเกาหยางมาส่งนึกไม่ถึงจะถูกหยางเฉินเจอเข้าแล้ว ฝีเท้าของหยางเฉินหยุดชะงักทันใด สายตามองทางฉินซีแล้วกล่าวว่า ที่รักคุณกลับบ้านก่อนผมมีบางอย่างอยากพูดกับเขา หยางเฉินพูดขึ้นกระทันหัน เห็นหยางเฉินไม่ได้ตำหนิตนเองฉินซีถึงแอบโล่งอกมองทางอี้เหวินเกาหยางและมองหยางเฉินพลันบอกว่าอย่านานเกินไปนะ หยางเฉินพยักหน้ามองฉินซีออกไปจากนั้นเขาถึงเดินมาทางอี้เหวินเกาหยาง เห็นหยางเฉินเดินมาทางตนเองอี้เหวินเกาหยางหน้าตาดีใจเต็มที่ เพียงแต่หยางเฉินเพิ่งเดินมาถึงข้างกายเขา ก็ถามด้วยเสียงเย็นชา บอกผมมาอี้เหวินปิงตอนนี้อยู่ที่ไหน ตั้งแต่ครั้งก่อนที่อี้เหวินปิงถูกผู้อาวุโสที่สวมเสื้อคอจีนคนหนึ่งช่วยชีวิตไป หยางเฉินก็กังวลใจมาตลอด บทที่ 588 ไม่ต้องพูดถึงว่าอี้เหวินปิงสมควรตาย แต่เนื่องจากเขาบอกว่ารู้ความลับเกี่ยวกับมารดาของหยางเฉิน หยางเฉินจึงอยากหาเขาให้เจอ เมื่อได้ยินเช่นนี้รอยยิ้มบนหน้าของอี้เหวินเกาหยางก็แข็งค้าง เดิมทีคิดว่าสามารถถือโอกาสพูดคุยกับหยางเฉิน เพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนเสียหน่อย นึกไม่ถึงว่าคำแรกหยางเฉินก็เอ่ยปากถามถึงอี้เหวินปิงซะงั้น เงียบไปพักหนึ่งอี้เหวินเกาหยางก็ส่ายหน้าตอบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้หรือ หยางเฉินหัวเราะเยาะขึ้น คุณไม่รู้จริงๆ หรือว่าไม่อยากให้ผมรู้ ตัวเขาไม่เชื่อแน่นอนว่าอี้เหวินเกาหยางจะไม่รู้ที่อยู่ของไอ้เฮียปิง ต่อให้ไม่รู้จริงๆก็ต้องรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับไอ้ปิงแน่ หยางเฉินฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนจริงๆ อี้เหวินเกาหยางรีบพูดรับรองทันที จากนั้นพูดอีกว่า บางทีอาจอยู่ที่ตระกูลเฉามั้ง ตระกูลเฉาคือตระกูลของมารดาอี้เหวินปิงเคยเป็นราชวงศ์แห่งจิ๋วโจวแต่ว่าเพราะปัจจุบันนี้ตกต่ำถูกบีบออกไปจากราชวงศ์แห่งจิ๋วโจวกลายเป็นตระกูลเดอะคิงแห่งจิ๋วโจวแล้ว ถึงแม้เป็นเช่นนี้ตำแหน่งของตระกูลเฉาที่ดินแดนจิ๋วโจวก็เหนือกว่า8ตระกูลแห่งเยนตู คุณคิดจริงๆเหรอว่าเมื่อพูดชื่อตระกูลเฉาออกมาแล้วผมจะไม่กล้าไปตามหามันที่นั่น หยางเฉินหัวเราะแบบเสียดสีพูดเหยียดหยามเดิมทีผมคิดว่าคุณจะรู้จักสถานะของผมดีมากตอนนี้ดูแล้วเกรงว่าที่คุณรู้มาคงเป็นแค่ส่วนน้อยนิด ดินแดนจิ๋วโจวมีทั้งหมด9เขตใหญ่5ราชวงศ์และ4ตระกูลเดอะคิงแบ่งออกไปรักษาดินแดนแต่นอกจาก9เขตใหญ่ยังมีชายแดนเหนือใต้ออกตกอยู่ด้วย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วชายแดนทั้ง4ถึงเป็นส่วนที่ควบคุมอำนาจอย่างแท้จริงหยางเฉินในฐานะอดีตจอมพลชายแดนเหนือก็คือคนที่ครองอิทธิพลอำนาจมากที่สุดในดินแดนเหนือ เทียบกับผู้นำของราชวงศ์และตระกูลเดอะคิงสถานะของหยางเฉินไม่ด้อยกว่าพวกเขาสักนิดเดียวแม้กระทั่งยังแกร่งกว่าด้วย ถึงแม้ว่าหยางเฉินจะออกมาจากชายแดนเหนือแล้วแต่จนถึงปัจจุบันนี้ชายแดนเหนือยังคงรักษาตำแหน่งจอมพลของหยางเฉินไว้เพราะในใจของนักรบในชายแดนเหนือหยางเฉินเป็นเทพที่ไม่อาจเอาชนะได้คนหนึ่ง นอกจากหยางเฉินแล้วไม่มีใครมีสิทธิ์สืบทอดตำแหน่งของจอมพลชายแดนเหนือได้ ถ้าเกิดหยางเฉินอยากไปตระกูลเฉาสักรอบจริงขอเพียงตระกูลเฉารู้สถานะของหยางเฉินต่อให้เป็นผู้นำของตระกูลเฉาก็ต้องมาต้อนรับด้วยตนเอง อี้เหวินเกาหยางรู้สถานะจอมพลชายแดนเหนือของหยางเฉินกลับไม่รู้ชัดเจนว่าตำแหน่งของจอมพลชายแดนเหนือสามารถทัดเทียมผู้นำของ5ราชวงศ์ได้ หยางเฉินนายคิดมากแล้วฉันไม่ได้มีความหมายอื่นไม่รู้จริงๆว่าไอ้ปิงมันอยู่ที่ไหนในตอนนี้ อี้เหวินเกาหยางถูกหยางเฉินมองความคิดทะลุปรุโปร่งก็ไม่เขินอายยังคงแสดงท่าทางที่ไม่รู้เช่นเดิม สีหน้าหยางเฉินค่อยๆเย็นเฉียบหรี่ตาพูดว่าในเมื่อคุณไม่ยอมบอกงั้นผมได้แต่ไปตระกูลเฉาเองสักรอบแล้ว อี้เหวินเกาหยางขมวดคิ้วแล้วนายคงไม่ได้จะไปตระกูลเฉาจริงๆหรอกใช่ไหม ผมจำเป็นต้องหาไอ้ปิงให้เจอหยางเฉินท่าทางแน่วแน่ สำหรับคนที่อยากจะทำร้ายคนใกล้ชิดของตนเองจำเป็นต้องตายทั้งหมด อี้เหวินปิงจำเป็นต้องตาย แต่เมื่อเทียบกับการเอาชีวิตแล้วหยางเฉินอยากรู้ความลับของมารดาที่อี้เหวินปิงกล่าวไว้มากกว่า ถึงตระกูลเฉาจะถูกไล่ออกจากลำดับของราชวงศ์แล้วแต่บรรพบุรุษของตระกูลเฉาโดยเฉพาะยังเป็นสายเลือดราชวงศ์ถึงตกอับไปก็ยังแกร่งกว่าผู้ที่ขึ้นมามีอิทธิพลใหม่นายไปตระกูลเฉาก็ไม่ต่างจากคนไม่เจียมตัว อี้เหวินเกาหยางพูดด้วยท่าทางเคร่งขรึมฉันรู้ว่าไอ้ปิงทำเรื่องที่ผิดต่อนายมากมายต่อให้ฆ่าเขาแล้วก็เป็นสิ่งที่สมควร เพียงแค่ฉันหวังว่านายจะเห็นแก่ที่เขาเป็นพี่ชายคนละแม่ไว้ชีวิตเขาสักครั้งถือว่าฉันขอร้องนายละนะ ถ้าบอกว่าเอาชีวิตของฉันมาแลกสันติภาพระหว่างพวกนายพี่น้องได้ฉันยินยอมไปตายเดี๋ยวนี้ อี้เหวินเกาหยางหน้าตาจริงจังและไม่เหมือนพูดโกหกแต่อย่างใด ทว่าหยางเฉินกลับไม่ขยับสักนิดยังคงสีหน้าเครียดแค้นเต็มที่พูดด้วยเสียงเย็นชา คุณอาจจะมองตัวเองสูงเกินไปหน่อยแล้ว ถ้าผมอยากฆ่าคุณจริงคุณจะยังอยู่รอดมาถึงตอนนี้ได้เหรอ คุณรู้หรือเปล่า คุณควรจะขอบคุณแม่ผมถ้าไม่ใช่ก่อนหน้าเธอจะตายบังคับผมสาบานไว้วันแรกที่ผมออกมาจากชายแดนเหนือ สถานที่ที่จะไปก่อนคงไม่ใช่เจียงโจวแน่ แต่จะเป็นตระกูลอี้เหวินเมืองเยนตู คำพูดหยางเฉินเต็มไปด้วยความหมายอาฆาตแค้นอันรุนแรง อี้เหวินเกาหยางรู้สึกเพียงว่าเย็นเฉียบไปทั้งตัว แต่เขาเชื่อว่าที่หยางเฉินพูดมาเป็นความจริง ด้วยความสามารถในตอนนี้ของหยางเฉินที่แสดงออกมา สามารถทำลายล้างตระกูลอี้เหวินได้จริง อี้เหวินเกาหยางเพียงรู้สึกว่าในใจเศร้ารันทดไปพักหนึ่ง ลูกชายที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้คาดไม่ถึงจะถูกเขาไล่ออกจากตระกูล ทันใดนั้นเขากำลังคิดว่าถ้าตอนนั้นเขาไม่ได้ไล่หยางเฉินออกจากตระกูล เช่นนั้นตอนนี้ตำแหน่งของตระกูลอี้เหวินคงจะอยู่เหนือกว่า7ตระกูลอื่นๆแห่งเยนตูแล้วแน่นอน นายบอกฉันมาสรุปจะเอายังไงถึงจะไว้ชีวิตไอ้ปิงไปสักครั้ง อี้เหวินเกาหยางถามด้วยสีหน้าเด็ดขาดทันใด หยางเฉินส่ายหน้าอย่างไม่ลังเลสักนิด ไม่มีช่องว่างใดๆให้ต่อรองเขาจำเป็นต้องตาย ไม่เพียงแค่อี้เหวินปิงอยากจะฆ่าเขา และคนข้างกายเท่านั้นสมัยนั้นที่หยางเฉินและมารดาถูกไล่ออกจากตระกูล ก็เป็นเพราะมารดาของอี้เหวินปิงยุแยง อี้เหวินเกาหยางมองความแน่วแน่ในสายตาของหยางเฉินออก ยิ่งแน่ใจขึ้นว่าไม่สามารถให้หยางเฉินและอี้เหวินปิงเจอกันอีกได้ มิฉะนั้นตอนที่เจอกันอีกระหว่างหยางเฉินกับอี้เหวินปิง ต้องมีใครคนหนึ่งตายแน่ ไม่ว่าจะเป็นใครคนไหนตายแล้วสำหรับเขานั้นล้วนเป็นความเจ็บปวดรวดร้าว อี้เหวินเกาหยางไม่โน้มน้าวอีกแต่เอ่ยปากพูด ถ้าเป็นไปได้ฉันหวังว่าจะมีสักวันหนึ่งนายจะพาเสี่ยวซีกับเซี่ยวเซี่ยวไปที่ตระกูลอี้เหวินนะ พูดจบเขาก็หมุนตัวเดินไปยังโรลส์รอยรุ่นยาวพิเศษคันนั้น มองรูปร่างที่เหมือนหลังค่อมอยู่นิดหน่อยของอี้เหวินเกาหยาง ในสายตาหยางเฉินก็ไม่มีความรู้สึกอะไรสักนิดเดียว มีเพียงความเย็นชา บนตัวแม่ผมสรุปมีความลับอะไรกันแน่ หยางเฉินเอ่ยปากถามกระทันหัน ตอนที่อี้เหวินปิงเกือบโดนเขาฆ่าทิ้ง ก็บอกว่าตนเองรู้ความลับเรื่องหนึ่งของมารดาหยางเฉิน เรื่องนี้ก็วนเวียนอยู่ในใจหยางเฉินมาตลอด เขาไม่รู้ว่าอี้เหวินปิงเพื่อเอาชีวิตรอดถึงพูดสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่ามารดาของเขามีความลับอะไรอยู่จริง ฝีเท้าของอี้เหวินเกาหยางที่เพิ่งเตรียมยกเท้าขึ้น ชั่วขณะหนึ่งก็แข็งค้างร่างกายสั่นเทาอย่างแรงครู่หนึ่ง เป็นใครบอกนายว่าแม่นายมีความลับ อี้เหวินเกาหยางหมุนตัวถามอย่างแกล้งทำนิ่งสงบ แต่ทว่าหยางเฉินกลับมองเห็นอารมณ์ที่ตื่นเต้นของบิดาพอสมควร ในสายตาที่มองมาทางตนเอง ไอ้ปิงบอกผม หยางเฉินตอบตามจริง อี้เหวินเกาหยางไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่หลับตาลงสูดหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่งเหมือนกำลังควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้สุดแรง พักใหญ่เขาถึงลืมตาขึ้นครั้งนี้สายตาของเขาฟื้นกลับมาสงบดังเดิมอีกครั้ง มองหยางเฉินแล้วส่ายหน้า แม่ของนายไม่มีความลับใดๆ พูดจบเขาก็หมุนตัวเข้าไปในรถโดยตรง จากในปฏิกิริยาของอี้เหวินเกาหยาง หยางเฉินก็รู้คำตอบแล้วเกี่ยวกับมารดาของตนเองมีความลับอย่างหนึ่งอยู่จริงๆ ส่วนอี้เหวินเกาหยางก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ความลับนี้ด้วย ตามองเห็นรถของอี้เหวินเกาหยางจะออกไป ทันใดนั้นหยางเฉินก็เข้ามาขวาง กัดฟันบอกว่า ขอเพียงคุณยอมบอกความลับนี้กับผม ผมรับปากคุณก็ได้ว่าจะปล่อยไอ้ปิงไปสักครั้ง